สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งครับอีกตัวอย่างหนึ่งของการชนแบบยืดหยุ่นก็คือการชนในสองมิตินะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็จะเช็คว่าพวกเราแตกแรงเป็นหรือไม่นะครับถ้าแตกแรงเป็นก็จะแก้ปัญหาแบบนี้ได้นะครับโดยมากเขาก็จะ สร้างเงื่อนไขขึ้นมาเริ่มต้นว่ามีความเร็วต้นเท่านี้นะครับมวล เอ็ม หนึ่ง มีความเร็วต้นเท่านี้ในกรณีที่ วิ่งมาชนกับมวล เอ็ม สอง ที่อยู่กับที่นะครับ เอ็ม สอง อยู่นิ่งโดยให้ ยู สอง เท่ากับศูนย์ ยู หนึ่ง เป็นความเร็ว ชนก็ชนแบบเฉียดๆนะครับโดยตัวอย่างที่มักยกตัวอย่างนี้ก็จะเป็นลูกบิลเลียดหรือลูกสนุกเกอร์ หลังชนเสร็จปุ๊บปรากฏว่าลูกที่หนึ่งก็อาจจะวิ่งไปนะครับ ในทิศทำมุมแบบนี้นะครับเช่นอาจจะให้เป็นมุมเบต้าทำไมต้องให้มุมเบต้าเป็นอัลฟาก็แล้วกันนะครับแล้วก็ให้ความเร็วเป็น วี หนึ่ง ส่วน มวล ลูก เอ็ม สอง เนี่ยก็ถูกวิ่งมาทางนี้นะครับชิ่งมาทางนี้ มวล เอ็ม สอง นะครับมีความเร็ว วี สอง โดยที่ทำมุมเบต้า นะครับ กับ แนวระนาบเงื่อนไขในการชนในการยิงให้ลูกสนุกเกอร์วิ่งมาชนลูกเนี่ยมันมันเยอะนั่นหมายความว่า วิ่งมาชนแบบเฉียงๆแค่ไหนเนี่ยมันก็แล้วแต่เรากะจังหวะใช่ไหมครับใครเคยไปเล่นสนุกเกอร์จะรู้ว่าเวลาเราจะบังคับให้ลูกสีมันวิ่งเข้าไปตรงมุมเนี่ยมันจะต้องยิงแบบเฉียงๆเพราะฉะนั้นมุมที่ยิงเฉียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขเริ่มต้นด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นเงื่อนไขเริ่มต้นด้วยเหมือนกันแล้วก็ โดยมากแล้วเราก็จะควบคุมลูกขาวนั่นหมายความว่าถ้าแทงแบบ follow ลูก ขาวเนี่ยหลังจากชนแล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งตามไปหรือวิ่งไปข้างหน้าหรือว่าถ้าแทงแบบสกรูมันวิ่งย้อนหลังกลับมาจะให้มันวิ่งไปไกลแค่ไหน หรือว่าสกรูถอยกลับมากน้อยแค่ไหนนั้นน่ะ วี หนึ่ง ก็จะ เกิดเกิดขึ้นจาก ยู หนึ่ง ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็มักที่จะให้ วี หนึ่ง เนี่ยเป็น เงื่อนไขเริ่มต้นด้วยยกตัวอย่างนะครับเช่น ในเอกสารประกอบการสอนเนี่ยตัวอย่างที่ สามจุดสาม เนี่ยเขาให้ ยู หนึ่ง เนี่ยมีความเร็วถึงสามร้อยเมตรต่อวินาทีซึ่งโอ้โหเยอะมากนะครับโดยปกติกระสุนออกจากปากกระบอกปืนนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเมตรต่อวินาทีถึง หนึ่งพัน เมตรต่อวินาทีประมาณนั้นนะครับแล้วแต่ชนิดของลูกปืนหรือชนิดของกระสุน นะครับเขาบอกว่า ลูกสีเนี่ยที่ชนไม่ใช่ลูกขาวที่ชนเนี่ยหลังจากชนแล้วนะครับอันนี้มวล เอ็ม หนึ่ง นะครับลูกขาวเนี่ย หลังจากชนแล้วเนี่ยมีความเร็วลดลงเป็นสองร้อยหกสิบเมตรต่อวินาทีแล้วก็อัลฟาเนี่ยทำมุมสามสิบองศา เขาให้หา วี สอง ว่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็เบต้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับหาสองอันนี้ โอเคเมื่อเราทราบโจทย์ชัดเจนคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะ พาพวกเราทำองค์ความรู้ที่จำเป็นที่ต้องใช้ก็คือ กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมกับกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับเพราะว่าเรารู้ว่า กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยใช้ได้ทุกเมื่อเมื่อการชนใช่ไหมครับจาก กฎการอนุรักษ์ โมเมนตัมนะครับอาจารย์เขียนเร็วๆสักนิดหนึ่งไม่ว่ากันนะครับซิกมา พี ไอ เท่ากับซิกมา พี เอฟ นะครับ อันนี้คือโมเมนตัมก่อนชนอันนี้คือโมเมนตัมหลังชนโมเมนตัมก่อนก็จะมี เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ใช่ไหมครับ เท่ากับโมเมนตัมหลังชนก็มี เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง วี สอง นิสิตจะเห็นว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยมันอยู่ในทิศเฉียงๆเพราะฉะนั้นนักฟิสิกส์เวลาจะแก้ไขปัญหาเนี่ยเขาจะแตกแรงถ้าใครแตกแรงไม่เป็นก็จะจบจอดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอาจารย์จะพาแตกเราแตกแรงนะครับแตกแรงอันแรกเลยก็แตกแรงของไอ้ วี หนึ่ง นี่ก็แล้วกัน วี หนึ่ง มาทางนี้ถ้าแตกมาทางนี้เราก็จะได้ วี หนึ่ง อะไรครับ วี หนึ่ง cos alpha นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ วี หนึ่ง cos สามสิบ ซึ่งเรารู้ค่านะครับอาจารย์ขอคำนวณไปเลยก็แล้วกันกดเครื่องคิดเลขไปเลยดีไหมว่ามันจะได้ง่ายขึ้นนั่นคือ สองร้อยหกสิบ เมตรต่อวินาทีคูณกับ cos สามสิบครับ อันนี้ก็มีค่าเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า จุดหนึ่งเจ็ด อันนี้คือเมตรต่อวินาที อันนี้คือองค์ประกอบในแนวแกน x นะครับส่วนส่วนองค์ประกอบในแนวแกน y ตัวนี้ก็แตกแรงมา ปรากฏว่ามันก็ชี้ขึ้นทาง y นี่นะครับเป็น วี หนึ่ง sin สามสิบ ซึ่งก็คือ สองร้อยหกสิบ คูณกับ sin สามสิบ ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็จะได้เป็น สามสิบ sin คูณกับ สองร้อยหกสิบ นะครับ จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง หนึ่งร้อยสามสิบ นิวเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับในแนวแกนนี้ โอเค เช่นเดียวกันนะครับเราก็ทำแบบนี้กับเอ่อ วี สอง วี สอง เราแตกแรงไปทางนี้ใช่ไหมครับตัว วี สอง เนี่ยอาจารย์มาแตกตรงนี้ก็ได้นะไม่ไม่เป็นไรเนาะไม่งงนะครับ วี สอง ตรงนี้ก็ได้เป็น วี สอง มุมนี้เป็นมุมเบต้าเพราะตรงนี้เป็นเบต้าด้วยใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็น วี สอง cos เบต้านะครับตัวนี้เราไม่รู้ทั้งสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหามา ส่วนลงมาทางนี้ก็จะเป็น วี สอง sin เบต้านั่นเอง โอเคเมื่อเรารู้แตกองค์ประกอบมาเรียบร้อยแล้วเราก็ทำดำเนินการต่อได้ครับดำเนินการต่ออะไรก็ตรงนี้ไง เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง โอเครันต่อเลยนะครับ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง มันอยู่ในแกน x อาจารย์ก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง i ถูกไหมครับนะ เพราะว่าแกน i ของอาจารย์ก็คือแกนไปทางขวา ไหมครับ อันนี้ I นะครับ ส่วน J ก็ตั้งขึ้นนะครับ ทุกๆอันก็มี I กับ J เป็นทางเดียวกันที่เรากำหนดให้นะครับ ไปต่อ ส่วน V ก็จะมี สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด I บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบ โอเคไหมครับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง นะ วี หนึ่ง ก็มี สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด I นะครับ บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบ J โอเคนะ บวกด้วย เอ็ม สอง เอ็ม สอง เนี่ยเราไม่รู้สักตัวเลย เพราะ วี สอง cos beta I นะครับ ประเด็นอยู่ตรง วี สอง sin เนี่ยต้องเป็นลบ เพราะว่ามันลงมาทางด้านลบ j เพราะเราจะใส่เครื่องหมายลบนะครับ ลบ วี สอง sin beta j โอเค เราก็ได้องค์ประกอบแบบนี้แล้วนะครับ เอ่อ เงื่อนไขอีกอันนึงที่สำคัญถ้าเป็นลูกบิลเลียดลูกสนุกเกอร์ก็คือ เอ็ม หนึ่ง จะเท่ากับ เอ็ม สอง เท่ากับ M เพราะฉะนั้นอาจารย์ตัดออกได้เนาะ เนี่ยเอา M หารตลอดเลยนะครับ ก็จะตัดตัวนี้ไป เพราะสมการของอาจารย์ก็จะแบ่งได้ออกมาเป็นสองสมการในแนวแกน x นะครับ แกน x แกน x ก็องค์ประกอบทางด้าน i ก็จะมี ยู หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ บวกกับอะไรเอ่ย วี สอง cos beta นี่เป็นสมการที่หนึ่งของอาจารย์ โอเคไหมครับ ความจริง ยู หนึ่ง เขาบอกมานี่นะ มันก็เติมได้ถูกไหมครับ ก็คือ สามร้อยใช่ไหม สามร้อย อาจารย์เติมเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น สามร้อย เมตรต่อวินาที ย้ายเครื่องนี้มาลบเป็นลบร้อย สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ อาจารย์ก็จะได้ วี สอง cos beta นะครับ ตั้งลบเลยนะครับ สามร้อย ลบ สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดแปดสาม นะครับ เท่ากับ วี สอง cos beta โอเค อาจารย์ได้สมการที่สองแล้ว happy นะครับ นี่คือแนวแกน x ไปดูแกน y สิ อย่างที่บอกกับฟิสิกส์เขาคิดทีละแกน แกน y ฝั่งซ้ายเป็นศูนย์เลยไม่มี ฝั่งขวามี หนึ่งร้อยสามสิบ บวกกับอะไรครับ ลบสี่ต้องเป็นลบเห็นไหม ลบ วี สอง sin beta เห็นไหมครับ นี่ เท่ากับ ไอ้เท่ากับไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นย้ายข้างมาเลยครับ ย้ายข้างมาอาจารย์ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่ากับ วี สอง sin beta นั่นเองนะครับ วี สอง sin beta เพราะฉะนั้นจากสมการที่สามเนี่ยนะครับ สมการที่สามเนี่ย จากสามเนี่ยอาจารย์ได้ วี สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ หารด้วย sin beta ใช่ไหมครับ เอาสมการที่สี่เนี่ยไปแทนในสมการที่สอง เห็นไหม เพราะอาจารย์ต้องการกันกับ วี สอง ก่อนหาเบต้าก่อน อ่าแทนสี่ในสอง แทน สี่ ใน สอง ก็จะได้ เจ็ดสิบสี่จุดแปดสาม เท่ากับ วี สอง ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วน ไซน์ ใช่ไหมครับ ไซน์เบต้า cos เบต้านะครับ อันนี้ก็คือ cot นั่นเอง แต่อาจารย์ย้ายข้างสลับแบบนี้พวกไม่รู้พวกเราจะงงหรือเปล่า ถ้าอาจารย์เขียนเบแทนเบต้าอย่างนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วน เจ็ดสิบสี่จุดแปดสาม หวังว่าพวกเราจะไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นเบต้าของอาจารย์ก็จะเท่ากับ arc tan ของ หนึ่งร้อยสามสิบ กดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หารด้วย เจ็ดสิบสี่จุดแปดสาม นะครับ จะได้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ถ้า arc tan กด arc tan ขึ้นมา อาจารย์ก็จะได้ หกสิบ นั่นเองนะครับ หกสิบจุดศูนย์เจ็ด หรือ หกสิบ องศานั่นเอง นี่คือเบต้าของอาจารย์นะครับ ได้คำตอบแล้วเบต้าคือ หกสิบ แสดงว่าลูกนี้เอียงไป หกสิบ สิ่งที่เราต้องรู้ต่อไปก็คือไอ้ วี สอง นะครับ ตอนนี้อาจารย์ได้เบต้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นดูที่สมการไหนดีถึงจะรู้ วี สอง อาจารย์ก็ดูไปที่โอ้สมการที่สองดีไหมครับ นี่สมการที่สอง หรือสมการที่สามก็ได้ สมการที่สามอาจจะง่ายกว่า เพราะฉะนั้นจากสมการที่สามอาจารย์ก็ดูเลยครับ จากสมการที่สาม จากสามเนี่ยอาจารย์จะได้ วี สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ หารด้วยไซน์เบต้า เรารู้แล้วว่าไซน์เบต้าคือ หกสิบ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ หารด้วยไซน์หกสิบ องศานะครับ ซึ่ง วี สอง ของอาจารย์ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนาะ ไซน์หกสิบ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปดหกเจ็ด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสามสิบ หารด้วยจุดแปดหกเจ็ด ของอาจารย์ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หรือจุดเก้าสี่ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเองนะครับ โอเค นี่คือคำตอบ พอได้ไหมครับนิสิตครับ พอคำนวณหาเรียบร้อยแล้วเป็นระบบแล้วเราก็มาตอบครับ มาตอบตรงนี้ว่า วี สอง เนี่ย วี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ มาจากไหนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ที่อาจารย์คำนวณได้เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที ในขณะที่มุมเบต้าของเราก็คือ หกสิบ องศานั่นเอง โอเค หวังว่าพวกเราจะทำได้ เพราะ keyword ของตัวนี้ก็คือนอกจากกฎการรักโมเมนตัมแล้ว กฎการรักพลังงานแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้การแตกแรง ต้องขออภัยครับ ยังคิดไปไกลเลย <laughs> การแตกแรงมาใช้ เออ แต่ว่าไปข้อนี้ถ้าเกิดโจทย์กำหนดมาให้เยอะขนาดนี้แสดงว่าไม่จำเป็นต้องใช้กฎการรักพลังงานนะครับเนี่ยใช่ไหมครับ เป็นการชนในสองมิติ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้กฎการรักพลังงาน ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ